สารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เรื่อง 70 ปีครองราชย์ประชารัฐรวมใจภักดิ์รักน้ำตามรอยพ่อ ตลอดระยะเวลา 70 ปี แห่งการครองสิริราชสมบัติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถได้ทุ่มเทพระวรกาย ตรากตรำ มุ่งมั่นในการแก้ปัญหาที่เป็นความเดือดร้อนของประสบนิกรชาวไทย ทรงให้ความสำคัญเป็นอย่างมากต่อการพัฒนาและจัดการทรัพยากรน้ำ ดิน และป่า ซึ่งถือเป็นรากฐานของชีวิต กระทั่งก่อให้เกิดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากมาย ซึ่งล้วนแต่เป็นโครงการที่เกิดผลสัมฤทธิ์ทั้งในระดับพื้นที่และในระดับประเทศอย่างเป็นรูปธรรม เช่น โครงการฝนหลวงพระราชทาน หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าฝนเทียม เป็นการผสมผสานระหว่างหลักธรรมชาติกับหลักวิทยาศาสตร์ โดยใช้สารเคมีโปรยบนท้องฟ้าเพื่อเร่งการจับตัวของก้อนเมฆ เกิดเป็นเม็ดน้ำขนาดใหญ่ ตกลงมาเป็นฝนในพื้นที่เป้าหมาย อันเป็นการแก้ปัญหาน้ำขาดแคลนในช่วงที่เกิดภาวะฝนแล้ง หรือฝนทิ้งช่วงยาวนาน ทั้งนี้ ในปีพุทธศักราช 2548 สำนักงานสิทธิบัตรยุโรปได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิทธิบัตรฝนหลวงแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว การต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังทรงพระราชทานแนวคิดในการเก็บกักน้ำฝน น้ำท่า และน้ำส่วนเกิน เพื่อใช้ในยามขาดแคลน ด้วยหลักการคล้ายกับการที่ลิงเก็บตุนกล้วยไว้ในกระพุ้งแก้มก่อน แล้วค่อยๆปลิ้นออกมาเคี้ยวกินภายหลัง ดังเป็นที่รู้จักกันดีในนามของโครงการแก้มลิง ซึ่งใช้หลักการหาพื้นที่ว่างหรือแหล่งน้ำตามธรรมชาติที่สามารถรองรับและพักน้ำในยามน้ำหลาก แล้วจึงระบายน้ำลงทะเลเมื่อน้ำทะเลลดลง หรือผันน้ำออกมาใช้ในยามจำเป็น ซึ่งสามารถบรรเทาได้ทั้งปัญหาน้ำท่วมและปัญหาน้ำขาดแคลน รวมทั้งช่วยป้องกันการรุกล้ำของน้ำเค็มในช่วงฤดูแล้ง นอกจากนั้นยังทรงศึกษาวิจัยและพัฒนาเครื่องกลเติมอากาศ กังหันน้ำชัยพัฒนาเพื่อปรับปรุงคุณภาพน้ำในแหล่งน้ำที่มีการปนเปื้อนของสารอินทรีย์ จะเห็นได้ว่าโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่เกี่ยวกับน้ำนั้น มีลักษณะครบวงจร คือมีทั้งเรื่องการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำ และการจัดการทรัพยากรน้ำเพื่อให้เกิดความสมดุลทั้งด้านปริมาณและคุณภาพ ด้วยพระราชอัจฉริยภาพอันเป็นที่ประจักษ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงได้ทรงรับการถวายพระราชสมัญญาว่า พระบิดาแห่งการจัดการทรัพยากรน้ำ เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2539 จากแนวทางและพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างเป็นระบบ โดยเน้นการพิจารณาอย่างรอบคอบถึงสภาพปัญหาที่เกิดขึ้น ข้อจำกัดทางกายภาพ และสภาพภูมิสังคมของพื้นที่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ นำมาสู่ความตระหนักของรัฐบาล ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ในการแก้ปัญหาน้ำของประเทศอย่างบูรณาการและยั่งยืน อันเป็นที่มาของการจัดทำแผนยุทธศาสตร์การบริหารจัดการน้ำ 6 ยุทธศาสตร์ได้แก่ 1. ยุทธศาสตร์การจัดการน้ำอุปโภคบริโภค
ทศพิธราชธรรม
2. ยุทธศาสตร์การสร้างความมั่นคงของน้ำภาคการผลิต
เพื่อประชาเกียรติภูมิ
3. ยุทธศาสตร์การจัดการน้ำท่วมและอุทกภัย
พ่อคือพระมหากษัตริย์
4. ยุทธศาสตร์การจัดการคุณภาพน้ำ 5. ยุทธศาสตร์การอนุรักษ์ ฟื้นฟูสภาพป่าต้นน้ำที่เสื่อมโทรม และการป้องกันการพังทลายของดิน 6. ยุทธศาสตร์การบริหารจัดการ ทั้งนี้นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2557 เป็นต้นมา กระทรวงกลาโหม และหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการน้ำภายใต้ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงมหาดไทย กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร กระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงคมนาคม กระทรวงพลังงาน สำนักนายกรัฐมนตรี รวมทั้งหน่วยงานอิสระและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้เร่งดำเนินโครงการต่างๆ ในรูปแบบประชารัฐร่วมกับภาคเอกชนและประชาชนในพื้นที่ เพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นตามความจำเป็นเร่งด่วน
ด้วยสำนึกรักชาติศาสน์กษัตริย์จะยืนหยัดจงรักภักดี
ในพื้นที่ต้นน้ำ ภาครัฐให้ความสำคัญอย่างยิ่งต่องานอนุรักษ์ฟื้นฟูป่าต้นน้ำ ดังพระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่ว่าพระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ
สร้างชาติให้ยิ่งใหญ่
กองบัญชาการกองทัพไทย กองทัพบก และหน่วยงานต่างๆ จึงได้ร่วมมือกันดำเนินโครงการปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและป่าไม้ให้แก่ประชาชน และได้เร่งฟื้นฟูป่าต้นน้ำที่เสื่อมสภาพบนพื้นที่สูงชันในลุ่มน้ำต่างๆ ทั่วประเทศ
อธิษฐานทวยเทพ
ทั้งนี้ ผลการดำเนินงานตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2557 ถึงปัจจุบัน ได้ฟื้นฟูป่าไปแล้วมากกว่า 100,000 ไร่ ป้องกันและลดการพังทลายได้ประมาณ 700,000 ไร่ นอกจากนั้นยังได้ดำเนินการเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุน เพื่อแก้ปัญหาน้ำขาดแคลน ด้วยการทำฝนเทียมตามแนวพระราชดำริ ทั้งนี้ในช่วงปี 2557 ถึง 2559 ได้เพิ่มแหล่งน้ำในเขตชลประทาน และนอกเขตชลประทาน รวมเกือบ 1,000 ล้านลูกบาศก์เมตร สามารถเพิ่มพื้นที่ชลประทานราว 500,000 ไร่ ในส่วนของพื้นที่กลางน้ำซึ่งต้องเก็บกักน้ำให้ได้มากที่สุด เพื่อให้ประชาชนมีน้ำใช้อย่างพอเพียง ทั้งเพื่อการอุปโภคบริโภคและเกษตรกรรม รวมถึงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำ บรรเทาปัญหาน้ำท่วมและน้ำล้นตลิ่ง กองบัญชาการกองทัพไทย กองทัพบกและหน่วยงานต่างๆ ได้ดำเนินการปรับปรุง ขุดลอกลำน้ำ แหล่งน้ำ แก้มลิง รวมทั้งขุดสระน้ำในไร่นาทั่วประเทศ คิดเป็นปริมาณน้ำที่คาดว่าจะเก็บได้เพิ่มขึ้นประมาณ 400 ล้านลูกบาศก์เมตร นอกจากนั้น ภาครัฐยังมุ่งแก้ปัญหาน้ำอุปโภคบริโภคขาดแคลน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งปัญหาเร่งด่วน โดยได้ดำเนินการพัฒนาประปาหมู่บ้านเพิ่มแล้วมากกว่า 5,500 แห่ง คิดเป็น75%ของเป้าหมายที่กำหนดไว้ และยังได้เพิ่มประปาโรงเรียนอีกมากกว่า 1,300 แห่ง รวมทั้งได้ขุดเจาะบ่อบาดาลเพื่อช่วยภัยแล้งแล้วราว 4,000 แห่ง มีพื้นที่ได้รับประโยชน์มากกว่า 200,000 ไร่ และยังเร่งดำเนินการตามแผนอย่างต่อเนื่อง
พ่อครองธรรมครองไทยครองแผ่นดินด้วยทศพิธ
ในส่วนของพื้นที่ปลายน้ำกองบัญชาการกองทัพไทยกองทัพบกร่วมกับภาครัฐและภาคเอกชน
ด้วยธรรมาธิปไตย
ได้น้อมนำแนวพระราชดำริในการอนุรักษ์ฟื้นฟูพื้นที่ป่าชายเลน อันเป็นแนวทางหนึ่งในการแก้ปัญหาน้ำเค็มรุกล้ำและลดการกัดเซาะ โดยสนับสนุนแนวทางการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น และให้ภาคประชาชนได้มีส่วนร่วมมากขึ้นในรูปแบบประชารัฐ ซึ่งเป็นกรอบแนวทางการจัดการทรัพยากรป่าชายเลนอย่างยั่งยืน และใช้แนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
พลิกแผ่นฟ้า
อย่างไรก็ตาม
ที่ไร้
เนื่องจากในปีนี้มีสภาพภูมิอากาศแห้งแล้งติดต่อกันเป็นระยะเวลายาวนาน เป็นผลให้เกิดความแห้งแล้งทั่วประเทศ รัฐบาลมีความห่วงใยต่อสถานการณ์น้ำขาดแคลน ซึ่งส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในวงกว้าง นายกรัฐมนตรีจึงเห็นชอบให้ดำเนินการขุดลอกคูคลองทั่วประเทศ ทั้งขุดลอกแม่น้ำ คลองขนาดเล็ก และแหล่งน้ำธรรมชาติอีกมากกว่า 1,200 โครงการ ในพื้นที่ 70 จังหวัดทั่วทุกภาคของประเทศ เพื่อเพิ่มปริมาณเก็บกักน้ำอีกมากกว่า 42 ล้านลูกบาศก์เมตร คาดว่าจะมีประชาชนได้ประโยชน์ราว 350,000 ครัวเรือน ภายใต้งบประมาณดำเนินการกว่า 1,500 ล้านบาท โดยมีกองบัญชาการกองทัพไทย กองทัพบก และกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเข้าดำเนินการ เพื่อให้ทันรับมือกับฝนที่จะมาถึงในเดือนมิถุนายน อันเป็นการเพิ่มศักยภาพการเก็บน้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติ ช่วยป้องกันและบรรเทาน้ำท่วมอีกด้วย โดยขณะนี้ได้เริ่มดำเนินการในพื้นที่ต่างๆแล้ว ทั้งนี้การดำเนินการดังกล่าว รัฐบาลได้จัดให้เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ 70 ปี 9 มิถุนายน 2559 และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 ลุงวิชัยเป็นชาวสวน ปลูกฝรั่งพันธุ์แป้นสีทองมานาน บอกเล่าถึงสิ่งที่ได้รับจากโครงการขุดลอกคลองบาง200ให้ฟังว่า
ทำสวนมา40 กว่าปีแล้ว เรื่องน้ำเขาก่อนนี้นะมันก็มีขาดหายเลยนะ แต่มันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าที่ควรนะ ไม่เหมือนไอ้ชุดที่ทหารมาบุกเบิกให้ ทำคลองให้นี่นะคือลายผมก็ได้มักได้ผลดีอะ ก่อนนี้ต้นถึงปางจะตายเอานะ ตอนนี้ได้น้ำสมบูรณ์ดีตั้งแต่ทหารมาเบิกคลองทำคลองให้เนี่ยนะ ไม่เคยคิดว่าท่านในหลวงจะส่งคนมาดูแลทำ ผลประโยชน์ให้ขนาดนี้ดีใจมาก
คุณณัฐีเกษตรกรหนุ่มเป็นผู้ได้รับประโยชน์โดยตรงจากการมีน้ำคลองที่เพียงพอสำหรับอาชีพเพาะปลูกของเขาทำให้เขาสามารถมีผักสดส่งขายที่ตลาดได้ทุกวัน
เมื่อก่อนนี้เวลาน้ำเยอะมาก็ท่วมหมดเลยครับแถวนี้พื้นนี้จะท่วมหมดเลยครับ ตั้งแต่ทหารได้มา ทำโครงการพระเจ้าอยู่หัว ได้ทำให้มีน้ำใช้อุดมสมบูรณ์ขึ้นครับ ตื่นเช้ามาก็มีน้ำได้รดของผัก ขายปลูกผักได้ทุกวัน มีผักไปขายตลาดได้มีเงินเลี้ยงครอบครัว ขอขอบคุณพระเจ้าอยู่หัว ที่ส่งพี่ทหารมาขุดลอกคลองให้มีน้ำใช้ได้ตลอดทั้งปีครับผม ขอพระองค์ทรงพระเจริญครับ
ลุงบุญลาดเจ้าของสวนลำไยในลำพูนเป็นชาวบ้านที่ได้รับประโยชน์โดยตรงจากโครงการขุดลอกลุ่มน้ำแม่ทาบอกว่า
เดือดร้อนที่มันก็น่าหมองน้อยใจว่าที่ไหนน้ำอ่ะเจาะลงไปมันก็ไม่มีอ่ะ ก็แล้วก็ไอ้ทุนค่าแรงมันก็ไม่ค่อยมี <laughs> บ่อแล้วก็3-4 พันอย่างเงี้ย รู้สึกดีใจมากครับที่ท่านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้กองทัพไทยมาช่วยเหลือประชาชนคนนี้ครับ โอ้นี่เป็นอย่างนี้ดีมากเลยครับ ก่อนน้ำมันค่อยมีอ่ะ พอทหารมาปุ๊บเห็นน้ำละโอ้ดีใจอย่างนี้เลย
การดำเนินงานด้านการบริหารจัดการน้ำของรัฐบาล กระทรวงกลาโหม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ได้น้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ในเรื่องการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำมาแก้ไขปัญหาอุทกภัย ปัญหาน้ำขาดแคลน และปัญหาคุณภาพน้ำเสื่อมโทรม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและความผาสุกของประชาชน ดังพระราชดำรัสที่ว่า น้ำคือชีวิต ชีวิตที่ชุ่มชื่น ร่มเย็น เป็นสุขของคนไทย ล้วนมาจากพระอัจฉริยภาพ พระปรีชาสามารถ และพระวิริยะอุตสาหะ ในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ตลอดระยะเวลา 70 ปี แห่งการเถลิงถวัลยราชสมบัติ